โอ้ ใจหายมาก ไม่ หมดเลยบ้าน คนตอนนี้ยังรู้สึกตัวอยู่ โอ้
แล้วเราเมาไหมกินเหล้ามาไหม
เอากินแล้วมา
อ๋อกินมาบ้างใช่ไหม
ครับ
ถึงเมาไหม
ก็บ่มองบันเด
เหรอแล้วมันเป็นยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อยเกะพี่ขับมาแล้วมันเป็นยังไง
เอาพวกก็เข้ามาทางเดียวนี่นะ
อ่า แล้วเจอมอไซค์ไหมเห็นมอไซค์ไหม
เห็น
เห็นอยู่ แล้วยังไงต่อมอไซค์คือเขาอยู่ข้างหน้าเราเราชนเลย
ว้าวก็บ่สน
พี่ยืนอยู่ตรงมุมโน้นแล้วมันตุ้มมาเลย มันถลายมันขับมาอย่างไวเลย มันพุ่งมาเลย มันไถมาเลยอ่ะ
อืม
แล้วนี้มันก็พุ่งไปพี่ ก็ได้แค่นี้อ่ะ
ตอนนั้น
สภ.วังสะพุงจังหวัดเลยครับได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตและพุ่งชนบ้านเรือนประชาชนบนถนนบ้านทรายขาวบ้านปากบางสามแยกโนนผาพุงพัฒนาหมู่ที่ 12 ตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยโดยที่เกิดเหตุครับพบผู้เสียชีวิต1รายทราบชื่อนายแปงวรรณภาอายุ 66 ปีถูกรถกระบะโตโยต้ารีโว่4ประตูสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร 3941 จังหวัดเลยชนเสียชีวิตอยู่ริมถนน ห่างออกไปประมาณ 50 เมตรครับพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของผู้เสียชีวิตสภาพพังยับเยินและก็พบรถกระบะโตโยต้าคันที่ก่อเหตุพุ่งชนบ้านเรือนประชาชนจนพังราบ
โอ้ ใจหายมาก ไม่ โอ้ หมดเลยบ้าน คนตอนนี้ยังรู้สึกตัวอยู่ โอ้ ได้ อุ้ยหน้าบ้าน
เนี่ยคือของบ้านพี่ถูกไหม
ใช่ของพี่บ้านหมดเลยร้านค้าบ้านหลังนี้ด้วยร้านค้านู่นด้วย
อืม
มันพังหมดเลยเนี่ย
พี่ ตอนนั้นพอพี่ได้ยินเสียงตุ้มพี่ตกใจไหม
มันตุ้มแล้วมันตกใจพี่ยืนอยู่ตรงโน้นไงพี่กำลังจะปิดไฟใช่ไหมเพราะพี่จะไปกินเนื้อย่างกับลูก
อืม อืม
พี่ยืนอยู่ตรงมุมโน้นแล้วมันตุ้มมาเลยมันถลายมันขับมาอย่างไวเลยมันพุ่งมาเลยมันไถมาเลยอ่ะ
อืม
แล้วนี้มันก็พุ่งไปพี่ก็ได้แค่นี้อ่ะ
ตอนนั้นพี่ยืนอยู่คนเดียวหรือไง
พี่ยืนอยู่คนเดียวเพราะแฟนพี่แล้วก็หลานก็อยู่ท้ายรถหมดแล้วเตรียมตัวจะขึ้นรถกันหมดแล้ว
อืม อืม ครับ อืมแล้วมอไซค์นี่เขามากี่คนพี่
มอไซค์มีคันเดียวแต่ไม่รู้ว่ามากี่คันไม่ว่ากี่คนแต่รู้ว่าได้ยินเสียงมอไซค์มาแล้วมัน
ไม่รู้นะ
แต่รู้ว่ารถยนต์มาเร็วมากแรงมากอ่ะปึ้งเลยแล้วก็ลากมาเลยอ่ะ
อื
ส่วนรถกระบะสภาพหน้าพังยับเยินพบนายสิริพงษ์ชัยสิทธิ์อายุ 34 ปีเป็นคนขับรถกระบะอยู่ในสภาพอาการที่เมาหนักนั่งอยู่ภายในรถตำรวจครับต้องนำตัวออกมาจากรถซึ่งจากการสอบถามนายสิริพงษ์พูดจาไม่ได้สับและก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวไปที่สภ.วังสะพุงเพื่อรอการสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโดยเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มของวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขับรถไปไหนมา
พออีกกลับบ้าน
บ้านไหน
มาบ้านผัวฟ้าเนี่ย
เหรอแล้วเราเมาไหมกินเหล้ามาไหม
เอากินแล้วมา
อ๋อกินมาบ้างใช่ไหม
ครับ
ถึงเมาไหม
ก็บงหวังบันเด
เหรอแล้วมันเป็นยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อยเกะพี่ขับมาแล้วมันเป็นยังไง
เอาพวกก็เข้ามาห่างเดียวนี่นะ
อ่า แล้วเจอมอไซค์ไหมเห็นมอไซค์ไหม
เห็น
เห็นอยู่ แล้วยังไงต่อมอไซค์คือเขาอยู่ข้างหน้าเราเราชนเลย
ว้าวก็บสน
อืม
กองหน้าพวกหมี
อืม เสร็จแล้วแล้วทำไมถึงมาทะลุโดนร้านค้านี่ไงมันเสียหลักหรือยังไง
อ๋อก็เสียรักเหรอ
อ๋อ เป็นอย่างนี้เองเนาะเออแต่เราก็ยอมรับนะเรากินเหล้าเนาะ
กินครับ
เราชื่ออะไรอ่ะ
สิริพงษ์
ฮะ
สิริพงษ์
สิริพงษ์
ครับ
นามสกุล
ชัยสิทธิ์
ชัยสิทธิ์อายุเท่าไหร่
อายุ34 ปีครับ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่จำได้ไหม
35
หมู่
หมู่13
ตำบลอะไร
เขาหลวง
ตอนนี้คือแบบ สภาพบ้านคือแบบ ดูไม่ได้อะทุกคน ไม่รู้จะนอนหลับไหมคืนเนี้ย ยานอนหลับจะช่วยได้หรือเปล่า แพนิคมากบอกเลย สภาพ จะนอนหลับจะเอาอยู่ไหม จะนอนหลับไหม